ก็ไม่อยากจะรู้ว่าทำเยอะ
ตาลาดิวดิวดิววันนี้มาดูอะไร
วันนี้มาดูสวนสัตว์ค่ะ
แล้วตอนนี้ดูอะไรอยู่
ตอนนี้ดูกระต่ายค่ะ กระต่ายน่ารักมากเลยค่ะ
ดูดิ ดูดิ ดู
นี่ไงตัวนี้น่ารักค่ะ
เนี่ยตอนนี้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 นี่นี่ขอถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปเหรอ
ไอ้หนูถ่ายหนูขอถ่าย ถ่ายถ่ายคลิปมา ถ่ายรูปด้วย
สวัสดีครับแม่
ก็พูดสิ จะถ่ายก็ถ่าย
จะถ่ายก็ถ่ายออกมา
จะถ่ายก็ถ่ายวะนกแก้วบอก <laughs> ถ่ายไหม นกแก้วถามว่าถ่ายไหม
ถ่าย
ถ่ายไหม ถ่ายวะ
ถ่ายเหรอ
ถ่ายไหมถ่ายไหม
ฮะ อะไร <laughs> ตกใจหมดเลย
อะไรอ่ะ
ปลาตัวใหญ่
โอ้โห โอ้โห ใหญ่มาก อือหือ นั่ง อุ้ย โอ้ใหญ่มาก โอ้โห
ต้องกล้ามา
โหสั่นสะเทือนเลยค่ะ เราชอบเมซอนเหรอ
เดี๋ยวก็ปล่อยก็ได้
ใหญ่มากเลยอ่ะ
แม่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 ใหญ่เท่าตัวปูเลยลูกก็ใหญ่เท่าตัวนกอ่ะ
อืม ใช่ใช่ใช่
จับตุ๊กตาของแม่
เอามันตายเหรอ
ไม่ตายหรอกมันแค่หลับ
ไอ้นี่ขอป้องหรือเปล่านี่
ของจริง
โอ้ของจริงเหรอ
เออดูมันตึงก็เถอะดูมันก็ดูมันทำให้ไม่ตกใจเลย
โอ้โห
มามาอาบแดดไง
อ๋อเหรอ
นี่ไงตา
โอ้จริงด้วยจริงด้วย โอ้
แล้วถ้ามันตื่นล่ะ
เยอะมากเลยอ่ะ
หนูจะมา
น้ำตาแดงอยู่
ไม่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 อีกตัวหนึ่งอยู่ในน้ำอ่ะมันกำลังว่ายน้ำอยู่นั่นอ่ะ
วิตัวเล็กก็มีอ่ะตัวสีเขียวไอ้หมาตัวเล็กอ่ะ
มันมันเหมือนกับว่า มีปลาตัวอื่นคาบปลาไหลก็
เอาไปดูกี้กับเบียร์ดอกก่อน
ลุงดูสิ ไม่รู้ก็หันลุงอยู่แล้วเนี่ย
สวัสดี
ดูตามมันดู ปลาเออหนังเกี่ยวนั่นเลย อันนี้ก็ดูเหมือนตัวใกล้ๆนะ
ฮะ
มาแอบเราอยู่เนี่ย
ฮะ
นี่ไง